อย่างไรก็ตามโนบิตะที่พยายามใช้เครื่องทิศทางตรงกันข้ามถูกหยุดและกักตัวไว้โดยไทม์เพโทรคิวและมิวรีบไปปกป้องโนบิตะโดราเอมอนและคนอื่นๆที่พยายามปกป้องเขาเองก็ถูกจับขังไว้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเมื่อจิวใช้เช็คการ์ดที่โนบิตะและคิวการ์ดจะเปล่งแสงออกมาจิวและหน่วยลาดตระเวนเวลาตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมของพวกเขา ขณะที่ทีมต่อสู้เพื่อช่วยคิวมิวและไดโนเสาร์ตัวอื่นๆข้อมูลจากไจแอนท์และซูนิโอเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเกาะนี้เป็นชุดไดโอรามาการเพาะพันธุ์ที่โนบิตะทิ้งไว้ในช่วงยุคจูราสสิกและกลายเป็นเกาะที่คึกคักและใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาตัดสินใจย้ายไดโนเสาร์นอกเกาะเข้าไปยังเกาะโดยดินสอสีเคลื่อนไหวเชิงพื้นที่และเริ่มปฏิบัติการกู้ภัยเพื่อปกป้องพวกมันจากอากาศร้อนจากการชนของอุกกาบาตด้วยฟังก์ชันควบคุมสภาพอากาศของไดโอรามา